แม่งเซ็งชิบหายมีชุดสวยๆก็ไม่ได้ใส่อยากแต่งหน้าก็ไม่ได้แต่งเซ็งอยู่บ้านนะเนี่ย
เมียจ๋ารู้ไหมวันนี้วันอะไร
ก็วันหวยออกไงวันที่ 1วันอะไร
ไม่ใช่ ก็นั่นน่ะสิเธอบอกให้ฉันพูดว่าวันอะไรแต่เธอไม่บอกสคริปต์เลยว่าวันอะไร
ไอ้กูบอกว่าวันที่1ห้างเปิดไง
อ๋อวันที่1 ห้างเปิด
โอ้ยงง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 ง ฉันอยากแต่งหน้าสวยๆอ่ะ
ก็แต่งไปสิจ้าใครห้าม
ไม่มีใครห้ามหรอกเดี๋ยวคนว่าว่าเฮ้ยโป๊ะหรือเปล่า
ไม่โป๊หรอกจ้ะแค่ไม่ถอดหัวเดินห้างก็ดีใจแล้วอ๋อเดี๋ยวฉันจะพาไปเดินห้างพาเธอไปกินบุฟเฟ่ต์แล้วก็ซื้ออาหารแมวด้วยนะจ๊ะ
แต่งตัวสวยกับตายไปซื้ออาหารแมว
ก็ตอนนี้เนี่ยหมูที่โรงเชือดเธอเหมาหมดแล้วเนี่ย
<laughs> แล้วคุณซื้ออะไรมาเนี่ยอันเนี้ย
อันนี้เธอซื้อเองแล้วมาบอกว่าฉันซื้ออันนี้คือครีม
อ้าวเหรอครีมลดฝ้ากับครีมรองพื้นซื้อที่อะไรนะเซเว่น
อืม
49 บาทก็สวยได้อ่ะเดี๋ยวเรามาลองใช้ตัวนี้กันด้วยนะ MadamPam เองเนี่ยก็เป็นคนที่หน้าใสและก็หน้าสวยมากไม่ว่าจะเป็นหน้าสดหรือว่าหน้าอุ้ยไม่ใช่ <laughs> หน้าจริงหรือหน้าปลอมก่อนอื่นติดสกอตเทปตา2ชั้นก่อนนะคะที่ MadamPam ขาย1แพ็ค300 บาทมีทั้งหมด50 คู่วันนี้เราใช้ตัวนี้ค่ะหน้าใสไร้ฝ้าไร้กระเป็นผลิตภัณฑ์ของซิตรานะคะเจลเซรั่มลำไยกับหัวไชเท้าลดฝ้าลดกระลดเลือนรอยแผลเป็นบนใบหน้าทำให้หน้าใสพร้อมซึมซาบคุณศัพท์เพียบดูแลฝ้ากระจ่างใสจุดด่างดำแลผิวเรียบเนียน6 in 1 ไหนคุ้มชิบหาย49 บาทซิต้าลองแกน Melasma Active White Shooting Gel ยาวชิบหาย <laughs> หน้าใสไร้ฝ้าเฮ้ยมาจากเกาหลีแล้วพอเราใช้เนี่ยแล้วเรา happy อ่ะดูนะคะเนื้อเจลจะเป็นแบบว่าสีชมพูอมม่วงนะคะไม่ใช่สีชมพูอมผู้ชายค่ะ กลิ่นหอมด้วยอันนี้เขาผสมคอลลาเจนทำให้หน้าเราเนี่ยขาวใสเองด้วยกรดผลไม้ชุ่มชื่นซึมซาบเร็วฝ้ากระก็หายไปด้วยถ้าคุณเป็นฝ้าคุณก็จะได้รักษาไม่เป็นฝ้าคุณก็จะได้ป้องกันค่ะด้วยตัวนี้แค่49 บาทมีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นค่ะใช้นะคะ1สัปดาห์ติดต่อกันทาได้ทั้งวันทาทั้งเช้าทาทั้งเย็นทาตอนกลางคืนทาได้ทั้งวันทั้งคืนถ้าเกิดมึงอยากทา <laughs> MadamPam คะห่อหนึ่งใช้ได้กี่วันคะถ้าหน้าใหญ่ก็ใช้ได้3วันก็หมดแล้วแต่ถ้าเกิดว่าหน้าเล็กๆเนี่ยก็ใช้ได้เป็นเดือนเลยเจลลำไยไชเท้าทาฝ้านะคะลองเปิดใจดูใช้รองพื้น49 บาท7 in 1 กันแดดได้30 PA บวกบวกเลยนะใช้ได้กับทุกสภาพผิวจะลอยไหมดูสิเฮ้ยหน้าใสวันก่อนแม่บ้านค่ะแม่บ้านที่มาทำงานแถวบ้านเนี่ย MadamPam พี่เป็นฝ้าพี่ต้องใช้อะไรบ้างคะนี่เลยค่ะหยิบให้คู่หนึ่งแล้วเอาไปใช้พี่ค่ะไปใช้เลยค่ะแล้วก็ตากแดดได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะน่าจะสวยจะใสจะเป๊ะเชื่อกูไหมเชื่อจนป่านนี้หายไปเลย <laughs> ช่วงนี้มันต้องประหยัดนะเนาะเราก็มาใช้นี่เลยค่ะซิตรารองพื้นฝ้าหัวไชเท้านะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่แพมใช้แล้วมัน happy บางเบาแต่ปกปิดนะคะเราจะใช้พักอาจารย์ฟูกสีผิวสม่ำเสมอแล้วก็เนียนเรียบคนผิวคล้ำก็ใช้ได้ undertone เป็นสีเหลือง49 บาทซื้อที่เซเว่นนะเธอเดินไปหา ดูเหมือนจะหนานะแต่ไม่หนานะคะท่านผู้ชมขาแล้วใครที่เป็นฝ้าเป็นกระเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยปกปิดรักษาไปในขั้นตอนเดียวเพราะมีส่วนผสมของหัวไชเท้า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 อุ้ยตายแล้วเป็นสาวเกาหลีมากแม่แต่คิ้วไม่มีตาไม่มี หนังหน้าเนี่ยคือโอเคมากนะคะแต่ภาพรวมนี่มากนะคะนึกถึงเรื่องฝ้านึกถึงซิต้า2ตัวนี้นะคะใช้ควบคู่กันค่ะเป็นอาณาจักรไร้ฝ้าอย่างแน่นอนสวยไร้ฝ้ามันหน้ามันโหนกจงจำไว้นี่เลยค่ะต้องรองพื้นไชเท้าเนื้อ matte เกลี่ยง่ายรองพื้นทาฝ้าจัดไปเลยสิคะที่เซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ MadamPam เป็นคนที่กลัวแดดมากเดี๋ยวหนังละลายหนังยุ่ยใช้แป้งฝุ่นทาหน้าถ้าเราใช้เจลทาหน้าลำไยไชเท้าตัวนี้เนี่ยไม่กลัวแล้วจ้ะเพราะอะไรคะกว่าจะออกจากบ้านก็6 โมงเย็นแล้วแดดไม่มีอ้าวไม่ใช่ <laughs> ไม่ว่าจะเช้าจะเที่ยงจะเย็นแดดเมืองไทยเนี่ยเราร้อนจริงๆนะคะผิวอยากเนียนอะแพมแนะนำนะเอาตัวนี้เนี่ยทาแขนได้ด้วยตอนนี้เนี่ยอยากออกนอกบ้านมากอยากแบบโอ๊ยไม่ไหวแล้วแม่จ๋าหนูอยากออกนอกบ้านหนูเบื่อนี่ตลอด1 เดือนเต็มๆหนูไม่ได้ออกไปไหนเลยนะแต่งตัวสวยอยู่บ้านอย่างเดียวเลยนะคะแล้วก็หันซ้ายไปก็เจอแมวหันขวาก็เจอผัวหันไปหน้าบ้านก็เจอพี่ยาม <laughs> แปรง6 ชิ้น900 บาทเป็นขนฮามอยช้างแมมมอสไม่ได้ขน MadamPam นะคะแซมไว้เส้น2 เส้นพอ <laughs> ขนกีเหรอไม่ใช่เป็นขนฮามอยจากช้างแมมมอสที่ขุดลึกไปในแต่ชั้นใต้ดินเจาะไปอีกทีนึงลึกกว่าน้ำบาดาลอีกนิดเดียวจะถึงนรกอยู่แล้วนะคะเราใช้แปรง6 ชิ้น900 บาทแค่นี้ก็เพียงพอสวยแล้วนะคะท่านผู้ชมขาอ่ะถ้าใครเนี่ยมีปัญหาบอกว่าตาหมองคล้ำตามันอะไรอย่างเงี้ยนี่ใช้แป้งแข็งนะคะแตะไปที่ใต้ดวงตากับพู่กันนี้เอาน้ำตาออกเอาความมันออกหน้าเราจะได้ไม่เป็นหมีแพนด้าระหว่างวันนะคะท่านผู้ชมขาแล้วผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของซิต้าเนี่ยช่วยให้ล่าเราเนี่ยไม่มันไม่ไหลเยอะไม่เป็นสังขยานะคะเดี๋ยวพอเสร็จปุ๊บตอนกลางวันปุ๊บผู้ชายถามน้องๆเอาสังขยาถาดนึงพี่คะหนูไม่ได้ขายสังขยาแล้วมึงขายอะไรอ๋อขายมะม่วงค่ะ <laughs> ท่านผู้ชมขาท่านคนไหนที่คิดว่าถ้าทาแป้งหนาแล้วหน้าเนี่ยจะ shading ไม่ติดลองมาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะใครผิวแห้งด้วยขาดความชุ่มชื้นเนี่ยแนะนำเลยค่ะเจลไชเท้านี่ตัวนี้เนี่ยมันสร้างสมดุลให้กับผิวทำให้ผิวเราเนี่ยสว่างกระจ่างใสยังไม่พอค่ะหน้ายังมียางอายเหลืออยู่ด้วยนะคะเพราะปกติเนี่ยเราจะแต่งหน้าเสร็จเราจะให้ไร้ยางอายแล้วตอนนี้เนี่ยกูไปห้างเนี่ยกูจะแต่งตัวเต็ม steam สวยที่สุดมีอะไรก็ใส่ไปให้หมดสบายสบายหรือเปล่าไม่กูไม่สบาย <laughs> ฉันจะประกาศเกียรติคุณให้ทุกคนรู้จักว่าฉันคือ MadamPam ไปเสร็จถึงปุ๊บใส่ปิดหน้ากากครึ่งหนึ่งมัดหางม้าสรุปไม่มีคนจำกูได้เลย <laughs> สมน้ำหน้า ด่าเขาเยอะนัก โก่งโก่งโค้งเล็กน้อยนะคะไม่เอาทรงไม้หน้าสามเดี๋ยวผู้ชายคิดว่าจะไปตีกับใครนะคะ <laughs> เดี๋ยวคุณวิทย์บอกว่ามึงจะไปตีกับเด็กช่างกลเหรอเขียนคิ้วเป็นไม้หน้าสามเลยพอไปห้างเราดีใจที่มีคนทัก MadamPam ใช่หรือเปล่าคะบางทีเนี่ยยืนอยู่ชั้น3โก้งโค้งลงมาชั้น1คำว่าโก้งโค้งก็คือเหงียนออกมานั่นเองนะคะภาษาใต้เรียกว่าโก้งโค้งค่ะ MadamPam หรือเปล่าคะแล้วก็วิ่งมาขอถ่ายรูปเรารู้สึก happy นะเรารู้สึกว่ามีกำลังใจเป็นพลังงานบวกใครก็แล้วแต่ที่เจอ MadamPam เนี่ยทักเลยค่ะเรายินดีมากเป็นมิตรกับทุกคนนะคะไปที่ไหนเนี่ยทุกคนจะรู้เลยว่า MadamPam friendly friendly กับบ้านมีเส้นห่างๆกันนิดเดียวนะคะ <laughs> ใคร anti ของถูกก็ anti ไปนะคะแต่เราเนี่ยจะใช้ทั้งของถูกและของแพงมารีวิวลองเปิดใจดูนะครีมทาฝ้าที่มีขายอยู่ทั่วไปเนี่ยบางทีเนี่ยใช้แล้วเนี่ยแสบหน้าเพราะบางทีอาจจะผสมสารประหลอดหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ตัวนี้ค่ะครีมทาฝ้าลำไยไชเท้าตัวนี้เนี่ยทำให้หน้าเราเนี่ยสว่างกระจ่างใสเพราะมันเป็นกรดที่เป็นกรดจากธรรมชาตินะคะจากหัวไชเท้าแล้วก็ลำไยมันทำให้เราเนี่ยหน้าใสนะคะใครที่มีอาการหน้าด้านก็จะแบบว่าหายไปนะคะเพราะอะไรคะหนังหน้าลอกหนังหน้ากับหนังตีนเนี่ยจะได้ไม่ด้านเหมือนกันนะคะตีนก็สู่ส่วนตีนหน้าก็อยู่ส่วนหน้านะคะ <laughs> ไปห้างธรรมดาเนี่ยโลกไม่ค่อยจำไม่มีคนทักไม่อะไรไม่ได้เราต้องแต่งตัวให้สวยๆไปเดินห้างเนี่ยเราต้องแบบว่าเป็นตำนานแต่งหน้าเข้มไปเดิน <laughs> เดี๋ยวเราใช้ผลิตภัณฑ์ซิต้าตัวนี้ที่เป็นรองพื้นเนี่ยทาไปที่เปลือกตาเบาๆด้วยนะคะแต่ไม่ต้องทาลูกตาดำนะทาแค่เปลือกตานะ พลาดนะคะถ้าทาถึงลูกตาดำเนี่ยไม่ได้ถามว่าวันนี้ MadamPam จะแต่งหน้าโทนสีอะไรคะน้ำตาลส้มม่วงนะทำไมไม่แต่งเป็นโทนหัวไชเท้าล่ะคะทาสีขาวเดี๋ยวมองไม่เห็นแต่งหน้ายังไงให้โลกจำก่อนที่จะให้โลกจำเนี่ยให้หมามันทักก่อนนะคะพอเวลาโฆษณาสินค้านะทุกคนจะ inbox มาบอกว่า MadamPam คะเอาโหลนึงค่ะกูไม่ใช่พิมพ์รีพายขายทุกอย่างนะคะจงไปหากันค่ะที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะเขาขายกันที่เซเว่นอีเลฟเว่นกูไม่ได้เป็นยี่ปัวกูไม่ได้ <laughs> เอามาขายไม่ได้ตัวแทนจำหน่าย ทักกันมาบ่อยมากเดินไปซื้อที่เซเว่นนะคะเราใช้สีโทนส้มนะคะส้มอมผู้ชายกระทาไปที่หางตากับแปรงขนมอยช้างแมมมอสที่ MadamPam ขายอ๋อ MadamPam คะอยากได้แบบ feel เกาหลีอะค่ะใครที่ผิวหน้าไม่เรียบไม่เนียนเนี่ยไม่ค่อยอยากให้แนะนำนะคะแนะนำเป็นการถมดีกว่าเพราะว่ายิ่งถมยิ่งสวยนะคะเราต้องเช็คเงาหน้าตัวเองก่อนเหมือน MadamPam เนี่ยกูยังเช็คเงาหน้าแล้วเงาหน้าอีกว่ากูจะรอดไหมสุดท้ายก็แต่งไปแต่งมาก็เข้มเหมือนเดิมนะคะอย่าพยายามเยอะเกินไปค่ะพยายามที่จะสวยขึ้นค่ะไม่ใช่พยายามให้เหมือนคนอื่นเพราะว่าแม่ๆทุกคนเนี่ยบอก MadamPam ว่าหยุดเหมือนคนอื่นเถอะค่ะอย่าไปตามคนอื่นเลยเป็นตัวเองอย่างเงี้ยดีแล้วน่ารักชอบเหลืองเลยไหมล่ะ ทาไปเลยนะคะสีส้มเนื้อ matte จากถาดใดก็ได้นะคะที่ว่าพอจะหาได้แล้วก็ที่มีนะคะเอาแบบที่ชอบที่ชอบเลยค่ะ MadamPam คะลืมตาปุ๊บหายหมดเลยค่ะทาเลยมาถึงโหนกแก้มเลยค่ะวันนี้จะได้หวานนะคะจะได้ฉ่ำๆนะน้องนะถึงใส่แมสกูก็ต้องสวยวะแล้ว MadamPam คะ MadamPam ใช้อะไรคะเวลายกเนี่ยค่ะหนูมองไม่ทันเลยอ่ะแคปนี่กรอไปลูกกรอไปมึงไม่ได้ดูช่อง3579อยู่มึงกรอไม่ได้มึงดูทางอินเทอร์เน็ตมึงกรอมึงดูทางโทรศัพท์แคปหน้าจอเพาะไปซื้อที่เซเว่นซิตาเนี่ยตอนนี้หน้า matte สวยแล้วก็เนื้อเนียนเข้าเนื้อมากเลยนะใครที่มีปัญหาหน้าแห้งแต่งหน้าไม่ติดใช้เลยค่ะผลิตภัณฑ์ซิต้าเจลลำไยไชเท้าทาฝ้าและรองพื้นไชเท้าใช้คู่กันหน้าคุณจะเนียนจะใสจะสวยและป้องกันผิวจากฝ้าจากกระและก็รักษาไปด้วยนะคะใครมีปัญหาอะไรเนี่ยใช้ตัวนี้นะคะซิต้าค่ะแต่ถ้าใครมีปัญหาหนักกว่านี้เนี่ยตบกับ MadamPam เถอะค่ะ <laughs> เราก็จะใช้สีม่วงม่วงร้อยนะคะม่วงร้อยย่อมาจาก ร่วง <laughs> โทนส้มม่วงสวยนะคุณนะว่าไม่ได้นะธรรมดาโลกไม่จำต้องทาให้ชัดนะคะไม่ชัดไม่สวยกูจะไม่หยุดอ่ะทาไปเลยตาม่วงอย่างนี้โอ้ยสวยอะแม่ใครชอบก็ชอบนะคะธรรมดาเนี่ยใครบอกจะธรรมชาติก็ธรรมชาติไปนะคะเพราะ MadamPam เนี่ยมีตรงไหนที่ธรรมชาติบ้างล่ะคะไม่มีค่ะนอกจากนิสัยนะคะนิสัยชอบด่าคนชอบด่าผัวเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องชาติไหนแล้วค่ะชาตินี้เนี่ยแหละค่ะเห็นไหมฉ่ำมงหยาสมิลาฮ่องกงนะคะ MadamPam คะแล้วทำไมไม่แต่งหน้าโทนธรรมชาติพอกูแต่งหน้าโทนธรรมชาติบอกทำไมไม่แต่งหน้าแฟนซีบ้างพอกูแต่งหน้าแฟนซีทำไมไม่แต่งหน้าโทนธรรมชาติบ้าง เอาไงดี <laughs> ใช้ดินสอเขียนขอบตาสีน้ำตาลนะคะเขียนไปบริเวณหางตาเพื่อให้ดูตาโตตาแบ๊วนิดหนึ่งมี inbox มาท่านหนึ่งบอกว่า MadamPam คะทำคลิปให้หนูดูทุกวันได้ไหมคะตอนนี้หนูอยู่ห้อง ICU ค่ะกำลังจะตายแล้วค่ะไม่เอานะคะลูกไม่เอาค่ะถึงป่วยเป็นโควิดก็จริงเรายังมีทางรักษานะคะขอให้ทุกคนที่ป่วยแหละหายเร็วๆแพมสัญญาว่าแพมจะทำคลิปอย่างเงี้ยทุกวันอีดอกขยันที่หายขยันเหมือนแบบไม่มีอะไรทำแล้วบ้านมึงไม่ต้องกวาดบ้านมึงไม่ต้องถูเสื้อผ้ามึงเนี่ยไม่ได้ซักเองอะไรอย่างเงี้ยคือบอกตรงๆนะคะกูตากผ้าไว้3วันแล้วยังไม่แห้งเลยถามว่าทำไมฝนตกพอตกเสร็จแล้วก็เปียกเปียกกูก็รอให้แห้งพอจะแห้งเสร็จปุ๊บตกอีกซักใหม่อีกโอ้ยเหม็นไปหมดแล้วค่ะแม่ขาขอเป็นกำลังใจนะคะให้ทุกท่านที่ติดโควิดแล้วก็บอกว่า MadamPam คะหนูอยากดูคลิป MadamPam ก่อนตายไม่เอานะคะทุกคนค่ะแพมขอเป็นกำลังใจให้นะคะให้หายเร็วๆแล้วก็แพมจะทำคลิปเนี่ยให้ทุกคนดูทุกวันไม่ว่าพ่อแม่จะป่วยหรืออะไรอย่างเงี้ยจะต้องอยู่โรงพยาบาลสนามหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะถ้าคุณมีอินเทอร์เน็ตคุณจะอยู่กับ MadamPam ได้ตลอดแพมขอขอบคุณจากใจจริงๆที่รักแล้วก็เห็นแพมเนี่ยเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณเนี่ยมีความสุขในชีวิตนะคะแพมสัญญาค่ะว่าแพมจะทำคลิปบ่อยๆแม้ยอดวิวจะน้อยนิด <laughs> แม้ยอดวิวจะไม่สูง แม้คนบอกว่าไม่สวยแพมก็จะทำ เวทนา marketing มาแล้วหนึ่ง <laughs> อ่ะตอนนี้รู้สึกว่าหน้าใสหน้าสวยมากเลยอะรองพื้นตัวนี้ดีมากเลยอะไม่เห็นรูขุมขนเลยอะเดี๋ยวเขาคิดว่าเข้าใจว่า MadamPam คะ MadamPam เนี่ยหายใจทางผิวหนังหรือเปล่า คิดถูก <laughs> กบรูขุมขนหมดแล้วไม่ได้หายใจทางผิวหนังนะคะไม่ใช่แม่ฟานปิงปิงไทยแลนด์เรามาเขียนอายไลเนอร์กันนะคะถ้าใครแบบว่าชอบเข้มกว่านี้เนี่ยคุณก็สามารถใช้สีน้ำตาลเนี่ยงัดเบ้าไปได้ตอนนี้เนี่ยทุกคนเข้าใจแล้วนะคะว่า MadamPam ไม่ได้หายใจทางผิวหนังเพราะอะไรไม่มีรูขุมขนแล้วนะคะแต่เราหายใจทางไหนคะทางเหงือกค่ะ <laughs> MadamPam คะแล้วถ้าเกิดว่าเซเว่นแถวบ้านหนูไม่มีค่ะร้องเรียนเลยค่ะผลิตภัณฑ์ซิต้าตัวนี้ต้องมีทุกสาขาถ้าสาขาไหนไม่มีเขียนจดหมายร้องเรียนผู้จัดการค่ะผู้จัดการฝ่ายขายบอกไม่มีเหรอร้องเรียนค่ะร้องเรียนเท่านั้นนี่เอาให้ดูทั้งกล่องในกล่องเป็นอย่างนี้แคปค่ะ capture cap MadamPam คะหนูหาไม่เจอเลยอะค่ะฝาก MadamPam ซื้อได้ไหมคะซื้อกี่ซองคะซองเดียวค่ะ49 บาทค่าส่ง50ค่าส่งแพงกว่าค่าของอีกโอ้ใช้กากเพชรสีชมพูตาเราจะได้ดูแบบเอ้ยมีประกายวิบวับวิบวับอย่างนี้MadamPam คะถ้าไม่แต่งเข้มไม่แต่งหนาโบกปูนอย่างนี้ได้ไหมคะจริงๆก็ได้นะคะเรื่องของกู <laughs> เราจะใส่กากเพชรสีชมพูไปด้วยนะคะแต่งหน้าหนาไม่หนาแล้วแต่แหละคือแต่งแล้วสวยอะก็คือจบอะจะแต่งตามคนนั้นตามคนนี้แต่ว่าจะเอา feel เกาหลีแต่หนังหน้ามันไม่ให้อะค่ะคุณขาแต่งแล้วผลลัพธ์ออกมาสวยเนี่ยคือจบเป็น case by case ไปถ้าคุณหนังหน้าดีเนี่ยมึงจะแต่งอะไรก็สวยแต่ถ้าคุณหนังหน้า MadamPam ไม่มีเลยเนี่ยก็ไม่สวยนะคะดังนั้นเนี่ยการเจอตัวจริงของ MadamPam เนี่ยทุกคนจะบอกว่าสวยนะน้องนะติดขนตาปลอมไป MadamPam คะไม่ติดไม่ได้เหรอคะขนตาปลอมได้ค่ะแล้วแต่นะคะสิทธิส่วนบุคคลค่ะแต่ MadamPam เนี่ยขาดขนตาปลอมไม่ได้เพราะอะไรมันคือสิ่งที่ <laughs> ทำให้ MadamPam ตาโตแล้วก็คลายข้อข้องใจในตอนเด็กว่าทำไมตากูไม่โตเพราะเป็นคนอยากตาโตอยากตาโตเหมือนใครเหมือนพี่พันธ์วรการพันธ์เนี่ยเขาเป็นคนสวยตั้งแต่เด็กไงดาราก็ตาโตๆเราไม่ชอบดาราตาหมวยไงเราชอบตาโตๆหน้าสวยๆอะไรอย่างงี้ไงอ่ะตาโตยังสวยสวยอย่างนี้ไปเซเว่นได้ไหมคะได้ค่ะเพราะอะไรคะวินหน้าปากซอยเนี่ยหล่อ <laughs> ยืนรอตั้งแต่เช้าถึงคิวพี่เขาวิ่งตัดหน้ารถ10 ล้อเลยค่ะเพราะอะไรจะไปซ้อนท้ายเขานะอย่าคันค่ะลูกพักก่อนนะคะโควิดก็กลัวผัวก็อยากได้เนี่ยพักก่อน <laughs> เอาตรงๆนะคะ MadamPam ขาช่วงนี้เนี่ยหนูไม่ได้แต่งหน้าหนูไม่ได้ไปไหนเลยค่ะถามว่าเพราะอะไรถึงไม่แต่งหน้าเพราะใส่แมสไปครึ่งนึงแล้วพอหน้ามันเมือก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 เยิ้มๆแล้วเนี่ยหนูก็แบบว่ารู้สึกว่าแมสมันสกปรกอะค่ะหนูจะเก็บไว้ใช้พรุ่งนี้ต่อสัตว์มึงทิ้งไปเถอะปลอดภัยกับชีวิตมากกว่านะคะลูกค้าอารปัดแก้มสีส้มนะคะสีส้มอมผู้ชายนะคะซึ่งเป็นสี limited edition by MadamPam โทนส้มๆปัดไปก่อนค่ะเดี๋ยวอ่อนเองนะคะไม่ต้องกลัวเข้มค่ะเพราะอะไรคะใส่แมสก็หายไปแล้วครึ่งหนึ่ง MadamPam คะแล้วถ้าเกิดว่าหนูจะมาแต่งหน้าอย่างนี้ทุกวันไม่เอาง่ายๆเนี่ยเซรั่ม ลำไยไชเท้ากับรองพื้นไชเท้าเนี่ยเนื้อ matte นะคะรองพื้นฝ้าเนี่ยตัวนี้เนี่ยไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะเพราะว่าหลังจากการใช้เนี่ยคุณเนี่ยควรทาทุกวันนะตัวนี้เนี่ยมันจะปกป้องผิวและก็รักษาฝ้าของคุณไปด้วยถ้าเกิดว่าในกรณีที่คุณไม่ได้เป็นฝ้าเนี่ยคุณก็ไม่ต้องทารองพื้นก็ได้แต่ว่าถ้าทารองพื้นใส่แมสเนี่ยมันก็ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะเพราะเป็นเนื้อ matte เทียบกับบางยี่ห้อเขาก็จะมีคุณสมบัติแตกต่างกันไปบางทีอาจจะแสบนงแสบหน้าบ้างละเหนียวเหนอะหนะบ้างละดังนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยช่วยให้คุณเนี่ยไม่หนักหน้าไม่เหนียวหน้าขี้ฝุ่นไม่เกาะ PM 2.5 bye bye หน้าคุณก็จะไม่เป็นสิวด้วยนะคะไปซื้อเลยค่ะที่เซเว่นผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยของซิต้าเนี่ยมันซึมเข้าสู่ผิวชั้นในค่ะไม่ได้เคลือบอยู่ที่ผิวชั้นนอกวันนี้เรามาใช้ลิปสติกของ Better Best ไม่รู้อ่านว่าอะไร <laughs> ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะคะเพราะอะไรคะไม่ได้คิดจะหาผัวฝรั่งค่ะมีผัวเจ๊กก็พอแล้วค่ะพูดคนไทยรู้เรื่องก็จบนะคะเพราะปกติเนี่ยพูดกับคนไทยเองยังไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะเราใช้ลิปสติกสีส้มค่ะใครที่ปากคล้ำเนี่ยใช้เซรั่มตัวนี้นะคะทาปากไปด้วยได้นะคะทาบริเวณขอบปากเนี่ยเจลลำไยไชเท้าทาฝ้าเนี่ยทาขอบปากไปด้วยก็ได้นะคะซึ่งมันทำให้ปากเนี่ยสว่างมากยิ่งขึ้นปากสว่างก็คืออะไรวะ <laughs> ปากคุณเนี่ยรอยคล้ำก็จะหายไป สามารถอยู่ MadamPam คะแล้วถ้าปากหมาใช้ได้ไหมคะได้ค่ะ ซึ่งเรารับประกันเลยว่าหมาไม่ออกจากปากค่ะยังอยู่ในปากเหมือนเดิมแต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยปากมันสีสว่างขึ้นสดใสขึ้นระเรื่อขึ้นอะไรอย่างเงี้ยช่วยได้แค่ขอบปากหายคล้ำค่ะแต่ช่วยเรื่องปากหมาไม่ได้จริงๆ <laughs> การทาปากใหญ่ๆหนาๆเนี่ยคือความเชื่อของเราว่ารับทรัพย์เป็นคนที่รวยเลือกเอาแล้วกันค่ะจะรวยทรัพย์หรือรวยผัวนะคะหรือว่ารวยคุย <laughs> สีม่วงอมผู้ชายนะคะแตะไป มันก็จะได้แบบว่าลิปสติกสีๆเก๋ๆMadamPam คะแล้วถ้าเกิดว่าทาปากอย่างนี้เนี่ยมันจะหลุดง่ายไหมคะหนึ่งถ้าน้องกินข้าวหรือว่าน้องใช้ปากทำอะไรก็แล้วแต่มันอาจจะหลุดนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสีลิปสติกค่ะไม่ใช่สีทาบ้านนะคะ <laughs> เปลี่ยนลุคเป็นรวบผมหางม้ากันแบบนี้นะคะเพราะว่าหลายคนบอกว่า MadamPam เนี่ยเป็นคนหน้าสวย ชมบ่อยจนทุกรู้สึกว่าสวยมาก <laughs> ไรผมก็เป็นสิ่งที่สำคัญค่ะถมไปค่ะถ้าไม่แต่งหน้าเนี่ยใช้ hair shadow ได้ไหมคะ ได้สิคะใช้กับตีนผมก็ไม่ได้ใช้กับหน้านะคะแต้มไปก็จะเห็นผลชัดเจนเถิกสวยก็แล้วไปแต่ถ้าเถิกไม่สวยนี่ก็ถมแล้วผมน้อยผมบางเนี่ยก็แต้มได้นะคะผมเราก็จะหนาขึ้นด้วย hair shadow by MadamPam ถามว่าเป็นไรคะลงทุน 200,000 ได้กลับมายังไม่ถึงหมื่นเลย <laughs> เพราะอะไรขายไม่ได้1 ชิ้น300 บาทนะคะไปตามหากันได้ที่ไหนล่ะคะ MadamPam กูขายในเพจนี้ก็ซื้อในเพจนี้แต่ถ้านี่อยากจะได้เจลลำไยไชเท้าทาฝ้าก็ต้องที่เซเว่นและก็นี่ค่ะรองพื้นฝ้านะคะจัดไปเลยค่ะ2ตัวนี้ที่เซเว่นมีขายค่ะแต่ที่ MadamPam มีขายไหมคะไม่มีค่ะ ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุคแบบว่าโทนม่วงๆส้มๆนะคะ เซรั่มลำไยไชเท้าทาหน้า และรองพื้นเนื้อ matte ฝ้าจากซิต้าไปหาได้กันที่ 7-Eleven นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปเที่ยวก่อนนะคะ ถามว่าไปไหนคะอ๋อไปห้างค่ะ
ไม่ต้องไปแล้วห้างจะปิดแล้ว
แต่งหน้านานเกิน โทษใครดีเนี่ย และเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อยากหน้าใสไม่มีฝ้าก็ต้องซิต้าสิคะ49 บาทก็สวยได้ค่ะ